น้องหมูอร่อยไหม น้องหมูกินหมากกะทัน แซ่บใหญ่เลย มีของกรุบกรอบ ของกรุบกรอบอร่อยไหม ของกรุบกรอบ อร่อยเปล่า อร่อยเปล่า กินหมากกะทันกรุบเลย กรุบเลย กรุบกรุบเลย ผลไม้อร่อย น้องชอบ น้องหมูชอบกิน ของกรุบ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  แสงแดดร้อนร้อน อะไร เชิดหน้าเชิดตา ดูเสียงเขากิน กรุบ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  มีแบบว่ามีเม็ดอัลมอนด์ <laughs> เม็ดอัลเบอร์ อัลเบอร์ ดูเสียงฟันเขากัด กรุบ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  ดูฟังเสียง อร่อยใหญ่ น้องชอบกิน แดดร้อนๆ